สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้นอินทผลัมนะครับ ซึ่งเป็นต้นตัวผู้นะครับ ลมหนาวก็เข้ามา 2-3 วันแล้วนะครับท่านผู้ชมอุณหภูมิเช้านี้นะครับ 17 องศานะครับที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตต้น อินทผลัมนะครับสายพันธุ์ ตัวผู้เพาะจากเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพาะจากเมล็ดนะครับ มาถึงวันนี้นะครับก็ ออกจั่นแล้วนะครับ นี่ครับเป็นจั่นตัวผู้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ดูมาประมาณ2 วันนะครับ2 วันที่แล้วยังไม่เห็นนะครับ ก็ผ่านมา2 วัน ถึงวันนี้นะครับก็มีจั่นแทงขึ้นมาเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นจั่นตัวผู้นะครับตัวผู้ จั่นตัวเมียนะครับในสวนของผมยังไม่ออกนะครับ ต้นตัวผู้ที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับ ต้นนี้นะครับก็ออก มาให้เห็น2จั่นนะครับ2จั่นนะครับ ปีนี้นะครับก็ มาเร็วนะครับ มาเร็วกว่าปีที่ผ่านมานะครับสำหรับจั่นตัวผู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูต้นอื่นนะครับก็ยังนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ก็ต้นเล็ก ที่เคยออกนะครับ ในปีที่ผ่านมาก็ยังนะครับ ต้นนี้ก็อายุ5 ปีนะครับ5 ปีเศษๆน่าจะ6 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นเมล็ดของบาฮีนะครับบาฮีเหลืองนะครับนี่ครับคือจั่นนะครับ ผู้นะครับออกมาแล้วนะครับ ครับคือจั่นนะครับจั่นตัวผู้นะครับ ที่เห็น ปลายจั่นก็ประมาณสัก 3-4 เซนนะครับที่มองเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ น่าจะประมาณเอา5 เซนนะครับ5 เซนนะครับ มองจากปลายจั่นนะครับ ก็จะมีกาบ ใบนะครับของอินทผลัม บังไว้อยู่นะครับ ก็อาจจะยาวกว่า อาจจะถึง10 เซนแล้วก็ได้นะครับสำหรับจั่นนี้นะครับ เพราะว่ามีกาบนะครับกาบใบ บังอยู่นะครับ อินทผลัมนะครับที่ปลูกในประเทศไทยนะครับจะออกจั่นในช่วงนี้นะครับ ช่วง เร็วที่สุดก็คือปลายปีนะครับประมาณพฤศจิกาธันวานะครับท่านผู้ชม ครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกในช่วงหน้าหนาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจั่นตัวผู้หรือจั่นตัวเมียนะครับจะออกในช่วงนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อาจจะมีส่วนน้อยนะครับที่ออก นอกฤดูนะครับ ส่วนใหญ่จะออกในช่วงเนี่ยหน้าหนาวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นส่วนใหญ่อีกนะครับ จั่นตัวผู้ จะออกนะครับออกก่อนจั่นตัวเมียนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็มีบางปีนะครับ จั่นตัวเมียออกก่อนก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จั่นตัวผู้จะออกก่อนจั่นตัวเมียนะครับ อินทผลัมที่ปลูกในประเทศไทยนะครับที่ผมไปดูหลายๆสวนนะครับ ตัวผู้ก็จะออกก่อนนะครับชมนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าจั่นตัวผู้ออกแล้วนะครับ แต่เป็นต้น ที่ออกจั่นก็คือต้นที่ปลูกจากหัวเมล็ดนะครับ เนื้อเยื่อยังไม่ออกนะครับปีนี้นะครับยังนะครับ หรือว่าสวนของท่านอื่นนะครับอาจจะออกแล้วนะครับ เห็นบางท่านก็บอกว่า แถวอุดรแถวอีสานเหนือนะครับออกตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะครับ สำหรับจั่นตัวผู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สวนไหนนะครับหรือว่าสวนท่านไหนที่ออก จั่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อยากจะทราบข้อมูลนะครับว่าสวนไหนบ้างนะครับให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับได้รับทราบ ข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ อินทผลัมในการออกจั่นปีนี้นะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าสวนไหน ออกแล้วบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับของภาคไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ว่าออกหรือยังนะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับ ในใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ จันตัวผู้นะครับออกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็ กลางเดือนธันวานะครับ ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ออกเร็วกว่าปีที่ผ่านมานะครับประมาณ เกือบเดือนนะครับท่านผู้ชม ออกเร็วกว่าปีที่ผ่านมาเกือบเดือนนะครับแถวอุบลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับออก ในช่วง ปีที่ผ่านมานะครับประมาณ ปลายเดือน นะครับธันวาถึงมกรานะครับกลางเดือนมกรานะครับ